นิทานเรื่อง ปาฏิหาริย์แห่งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาและแม่น้ำ ชาวบ้านทุกคนมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ที่วัดประจำหมู่บ้าน กลับไม่มีพระพุทธรูปให้ชาวบ้านได้สักการะ วันหนึ่ง ท่านจันทร์ ชาวบ้านผู้ใจบุญ ได้มีความคิดที่จะสร้างพระพุทธรูปถวายวัด เพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวบ้านทั้งหลาย ท่านจันทร์รวบรวมเงินทองที่มี และยังชักชวนให้ชาวบ้านร่วมบริจาคกัน เพื่อสร้างพระพุทธรูป หลังได้ทรัพย์มากพอ เขาได้เชิญช่างแกะสลัก ผู้มีฝีมือมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่ทำมาจากหินศิลาอันสวยงาม ระหว่างที่ช่างแกะสลักกำลังทำงาน เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นหลายครั้ง ทั้งพายุที่พัดแรง จนต้นไม้ใหญ่หักโค่นลง แต่เมื่อถึงพระพุทธรูป พายุกลับสงบลงทันที บางคืน เมื่อช่างกลับไปพัก มีคนพบเห็นแสงสว่างเล็กๆ ลอยรอบรอบพระพุทธรูป เหมือนแสงเทียน ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นการมาของเหล่าเทวดาที่คอยปกป้องและคุ้มครองพระพุทธรูปนี้ บางครั้งเมื่อช่างแกะสลัก เริ่มรู้สึกอ่อนล้าหรือเหนื่อยล้า สิ้นแรงและขาดสมาธิในการทำงาน พระพุทธรูปก็จะเปล่งแสงเรืองรองขึ้นเป็นเหมือนประกายทองคำ เป็นสัญญาณให้ช่างรู้สึกสดชื่น และสามารถทำงานต่อไปได้โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอีก ชาวบ้านบางคนที่ผ่านไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆ ต่างเล่าขานกันว่าพระพุทธรูปมีพลังวิเศษในการช่วยเหลือผู้ที่มีความตั้งใจจริง คืนหนึ่ง ขณะที่ช่างกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่นั้น ฝนตกหนักลงมาท่ามกลางเสียงฟ้าร้องสนั่นหวั่นไหว ชาวบ้านต่างพากันกลับบ้านด้วยความกลัว ทว่าฝนกลับไม่สามารถตกลงบนพระพุทธรูปได้เลย เหมือนกับมีร่มที่มองไม่เห็นคอยคุ้มกันไว้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างรู้สึกขนลุกและยิ่งมีศรัทธามากขึ้น เมื่อวันอัญเชิญพระพุทธรูปมาถึง ทุกคนในหมู่บ้าน ต่างมารวมตัวกันที่วัดเพื่อสักการะ พระสงฆ์ได้ทำพิธีสมโภชพระพุทธรูป พระพุทธรูปได้เปล่งประกายความงดงามท่ามกลางแสงแดดที่ส่องลงมา บรรยากาศรอบๆวัดเต็มไปด้วยความสงบและมีความสุขและเกิดความศรัทธาอย่างลึกซึ้ง ขณะที่ทำพิธีอัญเชิญ พระพุทธรูปได้ส่องแสงสีทองอร่ามบริเวณทั่ววัด ทำให้ชาวบ้านทุกคน เห็นถึงภาพที่งดงามเกินคำบรรยาย และในขณะนั้น เสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์ก็ดังกังวานชัดเจน แม้ไม่มีใครได้เปิดปากสวดมนต์เลย ชาวบ้านเชื่อว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ได้เรียกสติและสอนธรรมะให้กับทุกคน หลังจากสร้างพระพุทธรูปเสร็จสิ้นไม่นาน ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างน่าประหลาด ชาวบ้านคนหนึ่ง ถูกงูกัด ขณะเดินทางไปไร่ของตนเอง และขออธิษฐาน ขอให้พระพุทธรูปช่วย และทันใดนั้นเอง ฝูงนกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในหมู่บ้าน ก็บินวนรอบตัวเขา ราวกับนำทางให้เขาไปพบกับหมอพื้นบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงได้ทันเวลา ทำให้ชาวบ้านรอดชีวิตจากพิษงูมาได้ ทุกคนต่างเชื่อว่าปาฏิหาริย์นี้เกิดมาจากบารมีของพระพุทธรูป สำหรับท่านจันทร์ ผู้เป็นเจ้าภาพหลักในการสร้างพระพุทธรูป เขาได้รับคำสรรเสริญจากทุกคนในหมู่บ้าน แต่ท่านจันทร์กลับไม่สนใจคำชม เขาเพียงแต่ตั้งใจทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ หลายปีผ่านไป ท่านจันทร์มีอายุยืนยาวและสุขภาพดี แม้ในช่วงบั้นปลายชีวิต เขาก็ยังคงมีจิตใจที่สงบและมีสมาธิที่ดี เมื่อถึงวันเวลาสิ้นลมหายใจ ชาวบ้านเชื่อว่าดวงวิญญาณของท่านจันทร์ได้ไปสู่สวรรค์ชั้นสูง จากบุญที่ได้ทำจากการสร้างพระพุทธรูปถวายวัดนั่นเอง นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิด และสอนให้รู้ว่าการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์และศรัทธา ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างประโยชน์แก่ตนเอง แต่ยังสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวม และยังส่งผลให้เกิดปาฏิหาริย์แก่ตนเองและผู้อื่นด้วย ความเชื่อและการสร้างบุญที่แท้จริงต้องเกิดจากใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา และศรัทธาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน